นี่จะถ่ายดาว TikTok แล้วนะเพื่อนๆมีเพลงค่ะที่นี่ เห็นไหมคะ นักเรียนรุ่นแรกของครูนันนะนี่เห็นไหม ดาว TikTok สุดยอดค่ะสวยค่ะ มาเจอกันอยู่ในร้านอเมซอนหนองไผ่ล้อมค่ะ อืม อ่ามาเจอนักเรียนคนสวยพอดีทำอะไรคะ
อ๋อค่ะมาทำคลิป TikTok ค่ะ
เออทำ TikTok นั่งนั่งโต๊ะติดกันนะนี่เพื่อนเพื่อน
ค่ะ
ทำ TikTok ช่องอะไรนี่
เอา
นี่
นิงธัญญาค่ะชื่อนิงธัญญา
หญิงธัญญาเด้อเพื่อนๆไปติดตามเด้อ
ค่ะ
นักเรียนครูเซ็กซี่สุดยอดคนสวยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ตามดาว TikTok มานะเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลงผิดเอาเจ้าของลงก่อนสองอันคุณนะเอาเอาคนสวย
ไปลบก่อน
คนคนสวยประกบสองสองข้างเลยตอนนี้จะเอาคนสวยลงก่อนหลายๆอันนะคะ ตอนนี้ตามคนสวยออกมานอกร้านอเมซอนนะคะเพื่อนๆค่ะ คนสวยดาว TikTok ค่ะนักเรียนครูนันนะคะนี่ นักเรียนรุ่นแรกครูนันนะคะนี่ นะคะเพื่อนๆคนสวยค่ะ เป็นไงคะคนสวยลูก ตามมาตามมาอีกรอบค่ะ โอเคค่ะตามคนสวยมานะคะดาว TikTok ครูนันนะคะ เห็นไหมคะ กำลังถ่ายอยู่ค่ะนี่ตามมาค่ะ
กำลังถ่ายท
โอเค กำลังถ่ายทำนะคะนี่เพื่อนๆดาว TikTok ครูนัน กำลังถ่ายทำค่ะเพื่อนๆค่ะสุดยอดเลยค่ะ คนสวยเนี่ยเราต้องประกบไว้นะคะ
ำเสร็จแล้วบอก
นี่อเมซอนอเมซอนหนองไผ่ล้อมค่ะเพื่อนๆค่ะ คนสวยต้องประกบไว้ คนสวยกำลัง action ทำ TikTok อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะตามตามติดติดค่ะครูนันตามติดติดค่ะ ไม่ยอมให้พลาดนะคะนี่เห็นไหมนักเรียนรุ่นแรกครูนันนะคะนี่
ตั้งแต่รุ่นแรกค่ะ
สวยไหมคะดูหุ่นสิคะ slender มากเลยค่ะ คนสวยค่ะดาว TikTok ค่ะสุดยอดค่ะ เลียนแบบดาว TikTok นะคะเพื่อนๆค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บค่ะ เลียนแบบดาว TikTok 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 เย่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 ให้มันเห็นขาเลยลูกเห็นขาเห็นรองเท้า เย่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 อันนี้มุมดาว TikTok นะคะดาว TikTok กำลังถ่ายทำให้ครูจ้า ขอบคุณดาว TikTok จ้า I love you จุ๊บจุ๊บ โอเคลูกปิดเลย ครูจะได้เอาไปลงของครูบ้างไหมเนี่ย โอ้ยสวยสวยสวยค่ะเห็นไหมคะดาว TikTok ครูนันนะคะนี่นักเรียนรุ่นแรกครูนันนะคะนี่ หุ่นก็ดีนะคะนี่ขยันก็ขยันนะคะ โอเคค่ะ
พอกันเลยไม่เขินเลย
เอ้ยสุดยอดเห็นไหมเพื่อนๆดาว TikTok ครูนันเต้นอีกแล้วเพลงอะไรลูกนี่ โอ้ยไม่มีเพลงครูนันไม่มีเพลงเข้าเลย เห็นไหมคะโอเคนะคะไม่มีเพลงเลยแต่ว่าก็สวยครูจะได้เอาไปลงของครูบ้างไหมเนี่ย โอ้ยสวยสวยสวยค่ะเห็นไหมคะดาว TikTok ครูนันนะคะนี่นักเรียนรุ่นแรกครูนันนะคะนี่ หุ่นก็ดีนะคะนี่ขยันก็ขยันนะคะ โอเคค่ะ
พอกันเลยไม่เขินเลย
เอ้ยสุดยอดเห็นไหมเพื่อนๆดาว TikTok ครูนันเต้นอีกแล้วเพลงอะไรลูกนี่ โอ้ยไม่มีเพลงครูนันไม่มีเพลงเข้าเลย เห็นไหมคะ โอเคนะคะไม่มีเพลงเลย แต่ว่าก็สวย